กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดแนวแอคชั่น RPG งานดีมากๆนะภาพสวยด้วยนะผมก็ต่อ VPN นะฮะฟิลิปปินส์นะครับผม จะเอาใครเลือกเอาเลยนะผม
I'm ready to go.
นี่
I've got some awesome stuff here.
อันนี้เท่ว่ะ
Be careful not to take
โอ้โหปืนโคตรใหญ่นะ
The next step of the plan is already on schedule.
เอาเนี่ย พี่บิ๊กดีกว่านะ
I've got awesome stuff here.
ลุย
Be careful not to take too much.
เก่งไม่เก่งไม่รู้ตัวนี้นะ
In a pickle.
เอาใหญ่ไปก่อน เฮ้ย นึกว่าค้างนะก็ต้องต่อ VPN นะประเทศฟิลิปปินส์นะครับงานดีๆแบบนี้ ไม่ควรพลาด แอคชั่นงานดี อียา skip ไปเลยครับผม skip ไป รอนะฮะ เหมือนจะไม่ตอบสนองแต่เราต้องรอนะครับผม เฮ้ยเป็นไรวะ ต่อ VPN ครั้งเดียวเนี่ยพอมันโหลดเสร็จปุ๊บก็ อันนี้เลยนะครับไม่ต้องต่ออีกเลย ดูกราฟิกเนี่ย เป็นเรื่องเป็นราว ไอ้ตัวนี้ก็เท่นะเนี่ยโอ้โหหัวม่วง ผมไม่ได้เอามานะ ตอนนี้มีให้เลือกอยู่4ตัว ในเรื่องมันเยอะขนาดนี้ <laughs> เอาแหละผมเอาตัวนี้นะครับลุย
Not too.
อ๋อเลื่อนปุ่มก่อนอ๋อขออนุญาตตั้งปุ่มก่อนนะ ไม่ตั้งไม่ได้ สู้ไม่ไหว ไป อันนี้ครับโอ้โหดูปืนเราหรือเปล่าเนี่ยแจกเลยครับ ESR โอ้โห โอ้โชคดีที่เลือกไอ้นี่มาเลยผมเนี่ย อันนี้ก็เปิดหีบนะครับผม แล้วก็เก็บของด้วยนะ มันไม่เก็บให้เองนะผม มี skill ให้รอบตัวนะครับผม เฮ้ยปืนใหญ่ดีว่ะ เป็นปืนจรวดนะครับผม โอ้นึกว่าจะเป็นปืนเล็กๆไม่ใช่ครับดูดิ โอ้ยยิงเป็นชุดด้วย อันนี้โปรวก มี barrier รอบตัวให้แจกให้เลยนี่ครับโอ้โหเจอบอส ภาพมุมมองข้างบนเนี่ย bird's eye เนี่ย น่าเล่น โอ้สีสันแม่งสดใสเหลือเกิน เสียเบ้าตาเลยนะอันนี้ไม่รู้มันปักอะไรไว้นะ ต้องจดแช่แล้วดู skill อ้าวไม่ให้ดูอีกนะ คิดถึงเกม Two Life เลยฮะแบบนี้ Two Life น่าเล่น นี่ฮะ ช่วย หุ่นยนต์ที่ ล้มอยู่นะฮะ อย่าบอกว่าเป็นพวกเรา นี่ไง เรียกหุ่นยนต์เอ้ยแปลงร่างได้ครับนี่โอ้โหมีแปลงร่างด้วย โอ้โห แต่แปลงได้แป๊บเดียวมั้งดูทรง โอ้โหสามารถแปลงร่างได้ด้วยครับโอ้โหแอคชั่นงานดีเลยงานนี้ ซ่อมครับซ่อมนะฮะโอเคนะ พอผ่านด่านก็มีการซ่อมด้วย พลังงานก็จะไม่ลด นี่แต่ว่าปืนใหญ่ก็จริงแต่ว่าเสียเวลา cooldown นะ นี่ dash หลบได้ด้วยครับผมนี่ฮะ <laughs> อันนี้บอกเลยว่าเล่นเพลินจัดเลยอย่างเงี้ย สายบู๊แนวแอคชั่นไม่ควรพลาดเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห ระวังบอสนะฮะ เนี่ยมันปักตรงนี้ได้ครับไม่รู้ปักอะไรนะครับผม แบบปักเป็น barrier แล้วก็ยืนปักหลักยิงได้แล้วก็นี่ระเบิดพลังไปเยี่ยงเนี่ย โอ้งานภาพนี่สุดเลย โอ้นี่ก็ให้อะไรมาไม่รู้นะ อ๋อสลับปืนเป็นปืนเล็กได้โอ้โห มันจะเร็วอะครับมันจะยิงเร็วขึ้น มันจะ cooldown เร็วขึ้น ผมว่าไม่มันว่ะ <laughs> ผมต้อง big bike นะ big jumbo นะ ผ่าน wave เจอบอสแล้วครับรออะไรครับแปลงร่างนะฮะ <laughs> เฮ้ยมันให้กดทำไมวะ แปลงร่างครับผมดาบฟันไปเยี่ยงมาให้ โชว์ช้า หลบได้นะแต่เราไม่หลบเนี่ยฟันอย่างเดียว รอ skill cooldown นะ อุ้ยนี่ฮะ กลางบาเรียแล้วยิงต่อ เบ่งพลัง อุ้ย เลือดเราไม่ลดเลยนะ ไปดูบอสสิ ตายนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนปืน รัว <laughs> โอ้โหทำโคตรดีครับผม เสียงกราฟิกอะไรก็แน่นมากนะฮะโอ้โหอย่างมันนะฮะ เดี๋ยวเก็บของก่อน ไม่ได้เก็บอะไรเลย อันนี้มันเปลี่ยนสล็อตอะไรไม่แน่ใจนะอันนี้ ต้องลองเล่น บ่อยๆแต่ว่าจะชินนะอันนี้มัน เพิ่งเริ่มต้นนะผมก็งงๆอยู่นะ แต่ต่อ VPN ครั้งเดียวก็เล่นได้ตลอดเลย ไม่ยากไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมฝากร้านเติมเกมมา Top Up ด้วยนะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OTOPUP มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะมันเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะ เนี่ยแพ็กตามนี้และแอป Facebook เว็บไซต์ตามนี้เลยให้มาดูได้นะครับว่า
Quite a few.
ร้านเติม อะไรบ้างนะครับผม
Our ability, we might be sinking among the stars.
ไม่ควรพลาด
For good.
โอ้ตั้งนานเพื่อให้ตั้งชื่อครับผม
Now,
โอเค
it's up to you to help out.
อ๋ออันนี้ ใส่เกียร์นะครับ มีอันเดียว setting อ๋ออันนี้เหมือนDaily Quest นะอันนี้ โอ้น่าจะมีแต่งหุ่นใส่อาวุธเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะผมว่านะ ก็เลือกได้4ตัวนะ4อาชีพนะ ผมก็เอาปืนใหญ่นี่แหละครับ แม่งยิงสะใจดี อ๋อปืนใหญ่มันแจกโถยเราต้องหาซื้อปืนเอง นี่ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนใหญ่ SR มันแจกฟรีเล่นด่านแรกเฉยๆครับโอ้โหนึกว่าแจกตลอด อย่างนี้ผมก็ซวยเลย เปลี่ยนปืนยังไม่ได้ด้วย skill ก็ไม่เปิด <laughs> ฉากแรกคือมันเปิดทุกระบบไง สอนเราทุกระบบเลยนะฮะ พอเล่นจริงด่านแรกโอ้โหดู อยากจะร้อง ดูปืนแม่งเป็นเส้นสีขาวๆด้วย ยิงไม่ค่อยจะโดนด้วย กดจุ่มเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวมันยิงเอง นี่เว็บแรกก็ง่ายครับปราบแมงคามนะฮะ ผมว่าต้องมีการเปิดกระชาอาวุธอะดูทรงแล้ว เพราะตะกี้ฉากแรกเราได้ SS อาวุธ SSR เนาะ เก็บให้หมดก่อนนะ บอกเลยว่าเพลินมาก สนุกจัดเลยอย่างเงี้ย ออเดอร์ นี่ไง อาวุธ ดีๆมันต้องเปิดเอานะครับผม อู้ว้าวเนี่ย ระดับ R เองว่ะ ก็ยังดีกว่าปืนธรรมดา อ่ะมาที่โปรไฟล์เราสวมใส่นะวาปอน แล้วก็ต้องมีอัปเกรดอาวุธแน่ๆผมว่านะ เนี่ยมันจะมีระบบอีกเยอะเลยอ่ะ ระบบ EXP ระบบนั่นอัพตัวละคร น่าจะปั๊มอาวุธได้ด้วยนะ เป็นแอคชั่น RPG น่าสนใจมาก คอยดูปืนใหม่นะ คอยยังชั่วหน่อยเว้ย <laughs> ดีขึ้นเยอะครับผม แต่ครูดาวก็เอาเรื่องนะ เก็บของก่อน ทำตาม quest ซ้ายมือให้หมดนะครับผมไม่งั้น ต้องรีบผ่านภายใน300วินาที นี่เจอบอสแล้ว อุ้ยบอสเป็นตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ปืนนี่ดีขึ้นเยอะ cooldown นานหน่อยปุ๊บหลบนะฮะ นี่แล้วก็หยิบของให้หมด แค่นี้เองครับผมเกมดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะฮะเล่นไปแล้วแม่งเพลินแล้วมันด้วยนะฮะ แต่งอุปกรณ์ได้ครับผม เปิดกาชาได้นะก็เอาไปเล่นกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเกมมาท็อปอัพด้วยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมไวภัยต้องโอเวอร์ท็อปอัพนะฮะไปก่อนเลยครับสวัสดีครับผม